วันนี้พี่ไก่จะมาแบ่งปันวิธีการที่ทำให้ตัวพี่ไก่เองมีความสุขขึ้นและ ฝึกจิตใจให้ คิดไปในทางที่ดีเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นดึงดูดเป็นคลื่นพลังงานที่ดีๆส่งออกไป เมื่อเรามีความสุขเนี่ยเราก็จะมีคลื่นพลังงานที่ดีส่งให้คนรอบข้างนะคะ ใครก็อยาก ฟังอยากคุยด้วยเมื่อเราคิดไม่ดี นะคะมันจะแสดงออกภายนอกในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะคลื่นพลังงานที่ไม่ดีเนี่ยใครก็ไม่อยากเข้าใกล้นะคะ แต่ถ้าเรามีคลื่นพลังงานที่มีจิตใจที่ดีนะคะเบิกบานเนี่ยก็มีใครอยากจะมาคุยกับเรามาคบเราหรือมีคนอยากอยู่ใกล้นะคะ พี่ไก่ใช้วิธีการ นั่งสมาธินะคะใหม่ๆก็ไม่ได้นะคะแต่พอฝึกไปมันได้นะคะช่วงแรกเนี่ยเรานั่งไม่กี่นาทีเนี่ย มันคิดฟุ้งซ่านนะคนเราเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย1 นาทีเนี่ยมันคิดไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเรื่องนะคะโอ้โหมันไม่ได้เลยอะแค่อยู่กับลมหายใจอะแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นอะ ลมหายใจเข้าก็รู้ว่าเข้าลมหายใจออก ก็รู้ว่าออกเนี่ยทำยากนะคะ เราทำเรื่องอื่นที่แบบวุ่นวายหัวใจเนี่ยทำได้ง่ายนะคะแต่ทำการกลับมาอยู่ที่ตัวเราเนี่ยทำยากแต่ว่ามันทำได้ต้องอาศัยการฝึกนะคะพอเราเริ่มฝึกได้เนี่ย เรามีสติมี คิดอะไรมันจะคิดออกง่ายนะคะ ไม่รู้สินะคะหลายๆคนอาจจะไม่เคยลองอยากแนะนำให้ลองทำดูนะคะใหม่ๆเราอาจจะไม่ถนัดกับการนั่งสมาธิหัดเดินจงกรมก็ได้ค่ะลองดูนะคะแล้ว ชีวิตเราอ่ะมันจะมีความสุขขึ้นจริงๆนะคะเราดูแลตัวเองข้างนอกแล้วอ่ะเราก็ต้องดูแลจิตใจให้แข็งแรงด้วยเราต้องแข็งแรงทั้งภายในและภายนอกนะคะ ฟังเพลงดีๆอย่าไปฟังข่าวลบๆมากนะคะอะไรที่ดีๆเนี่ยก็ เอาเข้ามาไว้ในสมองเราเก็บไว้นะคะเพื่อเป็นพลังแต่อะไรไม่ดีก็ต้องโยนมันออกไปบ้างนะคะถ้าเกิดเราไปเสพข่าวที่ลบๆข่าวที่ไม่ดีหรือฟังเรื่องลบๆมากเกินไปเนี่ยเราคิดไปด้วยนะคะเรารู้สึกไปกับเขาเนี่ยจะทำให้ สมองเราเนี่ยมันจะ หดหู่นะคะ ร่างกายเราก็จะ feedback ออกไปในทางที่ไม่ดีนะคะฉะนั้นเราต้องหาอะไรที่ฟังแล้วดูแล้วสดชื่นชื่นบานหัวใจพัฒนาขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะอย่าไปเสพแต่อะไรที่แบบร้ายๆลบๆน่ากลัวน่ากลัวนะคะอาจจะเป็นสติเตือนใจได้นะคะข่าวลบแต่เราอย่าไปหมกมุ่น